คุณเคยเห็นใครบางคนถูกทำให้ตกใจ แล้วร่างกายของเขาก็เหมือนไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปไหม เสียงแหลมๆดังขึ้นข้างหู หรือการสัมผัสที่ไม่คาดคิด แล้วในชั่วพริบตา คนคนนั้นก็กลายเป็นอีกคนหนึ่ง อาจจะพรุสวาทออกมาเป็นคำหยาบคาย ทำท่าทางแปลกๆ หรือทำตามคำสั่งทุกอย่างเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ ก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดลง ทิ้งไว้เพียงความงุนงงของเจ้าตัว และเสียงหัวเราะเกรียวกราวของคนรอบข้าง เราเรียกมันว่า โรคบ้าจี้ สำหรับคนที่ไม่เคยสัมผัส มันอาจดูเหมือนเรื่องตลกขบขัน เป็นการละเล่นที่ไร้พิษสงในวงเพื่อนฝูง แต่ถ้าเราลองหยุดเสียงหัวเราะลงสักครู่ แล้วมองเข้าไปในแววตาของคนคนนั้น ในวินาทีที่เขากลับมาเป็นตัวเอง เราอาจเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น ความสับสน ความอับอาย หรืออาจเป็นความว่างเปล่าที่น่าใจหาย ถ้าเราลองมองผ่านสายตาของนักวิทยาศาสตร์ระบบประสาท ภาพที่เห็นจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สมองของเราคือศูนย์บัญชาการที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เรารู้จัก ทุกคำสั่ง ทุกการเคลื่อนไหว ต้องผ่านกระบวนการคิดและตัดสินใจที่รวดเร็ว แต่ในสมองก็มีทางลัดอยู่เหมือนกันครับ เราเรียกมันว่าปฏิกิริยาสะท้อนกลับ ลองนึกภาพเวลาคุณเผลอไปจับของร้อน มือคุณจะกระตุกออกมาก่อนที่คุณจะทันรู้สึกเจ็บเสียอีก นั่นคือทางลัด สัญญาณอันตรายวิ่งจากผิวหนังไปที่ไขสันหลัง แล้วสั่งให้กล้ามเนื้อทำงานทันที โดยไม่ต้องรอการอนุมัติจากสมองส่วนที่ใช้คิด ในคนที่เป็นบ้าจี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ทางลัดนี้มันกว้างและทำงานไวกว่าปกติ เมื่อมีสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ตกใจสุดขีด เช่น เสียงดัง หรือการสัมผัส ระบบเตือนภายในสมองจะลั่นขึ้นอย่างรุนแรง มันไม่ใช่แค่การสะดุ้งตกใจธรรมดา แต่มันคือการลัดวงจรชั่วขณะ สัญญาณเตือนภัยได้เข้ายึดครองศูนย์บัญชาการทั้งหมด สมองส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมตัวเอง การยับยั้งชั่งใจ และการตัดสินใจ จะถูกปิดสวิตช์ลงชั่วคราว ร่างกายจึงเคลื่อนไหวไปเองตามสัญชาตญาณดิบที่ถูกกระตุ้น หรือตามคำพูดสุดท้ายที่ได้ยิน เหมือนนักแสดงที่ถูกสะกดจิตบนเวที มันคือภาวะที่เจตจำนงของตัวเองหายไปชั่วขณะ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ในห้องแลบหรือแผนผังของสมอง ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองมาสวมแว่นของนักมนุษยวิทยา หรือนักสังคมวิทยา เราจะเห็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ทำไมอาการนี้ถึงพบได้บ่อยในบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงบางพื้นที่ของไทย มาเลเซีย หรือฟิลิปปินส์ มันเป็นแค่เรื่องของพันธุกรรมอย่างนั้นหรือ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ในบางสังคม การแสดงออกถึงอาการบ้าจี้ ถูกมองเป็นเรื่องปกติ หรือกระทั่งเป็นเรื่องตลกขบขัน การแกล้งคนบ้าจี้ กลายเป็นการละเล่นที่สร้างเสียงหัวเราะในกลุ่มก้อน เมื่อคนคนหนึ่งแสดงอาการ และสังคมตอบสนองด้วยการให้ความสนใจและเสียงหัวเราะ มันอาจกลายเป็นการเสริมแรงพฤติกรรมนั้นโดยไม่รู้ตัว ร่างกายของคนคนหนึ่งได้กลายเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับการแสดงออกทางอารมณ์ของคนทั้งกลุ่มไปเสียแล้ว มันคือกลไกทางสังคม เป็นบทบาทที่คนคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เลือก แต่ถูกสังคมหยิบยื่นให้ และเมื่อเล่นบทนี้ไปนานวันเข้า เส้นแบ่งระหว่างการควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ก็เริ่มพร่าเลือน ทีนี้ลองทำสิ่งที่ยากที่สุด ลองเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนคนนั้น ในเสี้ยววินาทีที่ถูกกระตุ้น คุณกำลังยืนอยู่เฉยๆ แล้วโลกก็หดแคบลงเหลือแค่เสียงที่เพิ่งได้ยิน ความตระหนกแล่นพล่านไปทั่วร่าง แล้วสติของคุณก็ดับวูบลง คุณรู้สึกเหมือนเป็นผู้โดยสารในรถที่คนอื่นขับ คุณมองเห็นทุกอย่าง ได้ยินทุกอย่าง แต่พวงมาลัยไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ร่างกายเคลื่อนไหวไปเอง ปากพูดในสิ่งที่คุณไม่ได้คิด มันคือความรู้สึกของการถูกทรยศจากร่างกายของตัวเอง แล้วเมื่อทุกอย่างจบลง สติกลับคืนมา พร้อมกับความเงียบและสายตาของทุกคนที่จับจ้อง ความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามานั้น มันหนักหน่วงแค่ไหน ความอับอาย ความโกรธ หรือความเหนื่อยหน่ายที่ต้องเผชิญกับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายแล้ว โรคบ้าจี้อาจไม่ใช่แค่ความผิดปกติของสมอง หรือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นความเปราะบางของสิ่งที่เรียกว่า ตัวตน มันบอกเราว่าการควบคุมตัวเองที่เราภูมิใจนักหนา อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อ เพียงแค่มีใครบางคนมาสับสวิตช์ที่ถูกซ่อนไว้ ครั้งต่อไปที่คุณเห็นใครสักคนมีอาการแบบนี้ ลองหยุดมองสักนิด เบื้องหลังเสียงหัวเราะอาจมีเรื่องราวของร่างกายที่ไม่ได้เป็นของตัวเองซ่อนอยู่ และบางทีคำถามที่สำคัญกว่า มันเกิดจากอะไร อาจจะเป็น แล้วเราล่ะ มีสวิตช์อะไรในใจที่คนอื่นมองไม่เห็นบ้าง สวิตช์ที่แค่รอใครสักคน หรืออะไรสักอย่างมาสับมันลงโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว